ครับ นี่ก็แหมคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนตี้จะไปผ่อเบ็ดเซียนเวทเปิ้นนะครับ มาสรุปยอดของลุงศรีกันนะครับ เดี๋ยว FC จะถาม โอ้ ป๋าได้กี่ตั๋วนะ นะครับ สองรอบตี้ผ่านมา โอ้โห นี่นะครับ งามๆ ตั๋วใหญ่นี่ตี้หมู่คุยุแล้วเนาะ
หมู่คุยุ
เออ นะครับ งามนะครับนี่ สุดยอด เดี๋ยวเฮาจะไปผ่อของเซียนเวทนะครับ นี่ก็หมานเหมือนกั๋น เป๋นธรรมดาเหมือนกั๋นนั่นนะ
หมดแล้วค่ะ
เออ ไปเย็น FC ฟังงงเลยนะครับเนอะ คลิปแต่ละคลิปนะครับ
เดี๋ยวจะไม่ตาย
เออ ตายนะ ครับ อันนี้มาสรุปยอดของลุงศรี อันนี้ขนาดบ่ถึงแจ้งนะนี่นะ
นั่น
เดี๋ยวเห็นหลายรอบก้าลุงศรีจะไปผ่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมกับอุ๋ยคงจะเดินทางกลับก่อน แต่ก่อนจะกลับนะครับ เดี๋ยวไปเอาคลิปของเซียนเวทกันนะครับ นี่ก็ใส่เขียดนี่นะ โอ้โห จะธรรมดาแล้วเนี่ย โอ้ บ้านป่าเมืองป่าแต๊นะครับ
เจ้าถ้าใส่เขียดอะ อันนี้เตรียมถังแล้วนี่
เออ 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 เดี๋ยวไปผ่อของไอ้เวทนะครับ
ฟ้าวกันนั่นหวานแล้วเนาะ ไอ้เวทพอจะเต็มข้องเป็ดละ
เออ เออ
หวานแล้ว คืนนี้เป็นวันคืนที่สองนะครับ
เขาจะมาปิดแมตช์นะครับ ของไอ้เวทนะครับ รอบนี้เขาจะไปผ่อก่อน ถ้าจะได้ก็ฝากเซียนเวทเปิ้นอัน ส่งคลิปถ่ายมาหื้อลุง หื้อ FC ได้ผ่อครับ เวลาเขาไปต๋อนไปใจ๊เนี่ยนะครับ ต๋อนไอ้เวทไปใจ๊ โอ้โธ่ ธรรมดาตี้ไหนเนี่ย เยื่อฮวกมันเนาะ ของลุงศรีมันย่อมกิ๋นหรอ
เออ คนละฝีมือ โอ้ย ทำไมเขาทำกับฉันได้
อันนี้ นี่จะพ่อไปคืนนะ เออ เดี๋ยวต๋อนเจ๊าเลยให้เวทสรุปยอดให้พ่อครับ
เดี๋ยวไปรอบ
เออ รอบก่อน เนี่ย ไอ้เนี่ย ปิดแมตช์ครับ แต่ไอ้เวทผมจะใจ๊กั๋นอยู่เนอะ บึดนะครับ แต่ผมต้องมีภารกิจ
แล้ว
เดี๋ยว ต้องทำเสียธรรมดานี่
อันนี้รอบเดียวเลยนะ
เออ แม่น เออ เพราะว่าต๋อนนี้ก็จะตี 2 แล้วนะครับ บึดไอ้เวทผมจะไปใจ๊กั๋นอยู่ เออ แต่ขอหื้อไอ้เวทเนี่ยเปิ้นถ่ายคลิปนะครับ ไว้หื้อ FC ได้ผ่อนะครับ เนอะ บางครั้งบางที อย่าง ข้าบางทีถ้าไอ้เวทส่งหื้อมันมืดไปหน้อย อย่างนี้ก็ขอสมาอภัยนะ เพราะบรรยากาศนะครับ มันบ่มีไฟเนาะ แล้วกล้องก็บ่มีกำนะครับ ไป เวท ในตัวเอาเหยื่อไปตัวอย่าง เหยื่อฮวกนะไอ้เวทนะ โอ้ บ่อุ้ยว่าเอาแล้ว บ่เอ่ยว่าเอ่ยแล้ว ปุ้นในรถปุ้น
เอา
พักผ่อนละ
ก็เผาไปนี่
สีบ่กิ๋นฮวก เซียนเวทเปิ้นเน็ตเถอะ งงอยู่ ผมหมานนี่ ต๋าก็ดีแต๊นะ ผมนี่ต้องใส่แว่นก่อนนะ ถึงจะหัน
น้ำลด
เออ น้ำมันลดแต๊ๆ
มันกิ๋นอยู่
<laughs>
เจ้าก็บุ้งกะ
เอ้ย เจ๊ขอเบอร์อย่างนี้
12
โอ้ 12
ยังไงดำได้ มันเกี่ยวหวกมันได้ดำ มันตุนน้อยดำ ต๋ามดีก็มันได้หมด
หันละ ต๋าลายหมดละ ต๋ามันดี จะได้เบ็ดกับเขาหื้อ <coughs> เซียนเวทถ่ายคลิปหื้อกำนะครับ ต๋อนมาใจ๊เบ็ดเนาะ ต๋อนเมื่อคืนเนี่ย โอ้ หนัก
ลักเลยหน่อย
น้ำแห้งลดติ๊กๆ ถ้าน้ำวาบแหมชุดนึ่งนะครับ จะม่วน ถ้าน้ำมันอยู่ตั๋วนะ นี่น้ำมันนักในป่า มันตี้เซาะตี้กิ๋นมันนักอยู่ ปล่อยเถอะ เถอะ ลำเนาะ ปล่อยไว้ก่อน เออ ใส่หมวกหน่อย
เย็นมันกล้าเย็น
มันจะกิ๋นไว้ห่วง
หมู หมูก็กิ๋นจ้า ตัวละ
เด้อ
ปลาก็
โอ้ ปลากะ ปลากะ
เราขอไม้ก็เหนียวนะ
โอ้ย
ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก โอ้ เอ๊ะ หมานเนาะ ลุงศรี ลุงศรีบ่เคยท่า คือลุงศรีใส่หวก
มาตั้งเขียด
แต่เปลี่ยนแนว จะได้บึดจะมีเวทถ่ายคลิปมาหื้อนะครับ ส่งมาหื้อตวยนะครับ น้ำใจ เพื่อเปิ้นได้หลายตั๋วเนาะ เกี่ยวนี่
มันเกี่ยวแล้ว
ไม่ ตรงนี้ก็
เกี่ยว
โอ้ย หมด หมดเลย เก็บไว้ เก็บหมด ว้า หัดหมดแดง โอ้ย หมดคัน โอ้ย
น่าจะเยี่ยมนะ
ต้องมาจากโอ้เวท มันขึ้นเปลือกกันเลยเนาะ หมดคันไฟ
เปลือก แต่ถ้าน้ำท่วมก็ตาย
ในช่วงหลัง หมดแล้วเนาะ เออ ไป ครับ ปิ๊กเนี่ยมันได้ติดไม้ติดมือ ใส่ถุงหมานไว้สักตั๋วกะ <laughs> นี่ เออ ไหน เอา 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 ขอเบ็ดนี่ใส่สักสองสามเตื้อก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ โอ้ ถุงน้ำเบ็ดนะ โอ้ โอ้ ลากโคนมา <laughs> เสียดายนะครับ บ่ได้อยู่ใกล้ๆ เซียนเวทเขาแจ้งนะครับ จะได้ก็ขอเซียนเวทเก็บบรรยากาศต๋อนใจ๊ต๋อนหยังฝากด้วยเน้อ ให้เอฟซีได้ผ่อนะครับ เพราะว่ามันต้องมีภารกิจนะครับ ภารกิจหลักต้องมาก่อน ช่วงนี้ก็บ่ได้ซีเรียสนะครับ เรื่องก๋านวิว ก๋านผ่อ ก๋านหยังนะครับเนาะ เฮาก็อยากจะนำเสนอต๋อนเฮามีเวลานะครับ ออกเว้นออกหยังกั๋น ว่างกั๋น ให้เอฟซีได้ผ่อนะครับ ขอบคุณนักนะครับ ทุกคอมเมนต์ ทุกให้กำลังใจที่เข้ามาหื้อชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับ ตอนนี้งานมันนักครับ ปะสะเปะครับ เฉพาะมีเวลามาถ่ายทำกันนะครับเนาะ นี่ทีมงานอาจจะบ่ครบคนนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างมีภาระ เอาเฉพาะทีมงานที่เขาว่างนะครับ มาด้วยกัน ได้ฝากไว้ด้วยเนอะ เก็บบรรยากาศตอนเมื่อคืนตวย อย่างตวยก็ส่งคลิปส่งไลน์มาหื้อนะครับ เขาจะตัดต่อได้หื้อ FC ได้ผ่อ แต่บางทีไอ้เวทมันถ่ายมันมืดไปหน่อย เพราะว่าแกต้องมาถ่ายคนเดียวนะครับ อาจจะมืดไป แต่อย่างน้อยก็เป็นคลิปที่ว่าหื้อ FC ได้หันนะครับ ไอ้เวทว่าคืนนี้จะนอนห้าง สท.เซียนนี่นะครับ <laughs> เซียนเพิ่น โอ้ย หลับละ เดี๋ยวมาผ่อของก้อนกำนะครับเนี่ย พอดีมันบ่ได้อยู่กันเต็มแจ้งเนาะ
ก้อนดึงมากะ
เออ ได้ บ่ได้เก็บบรรยากาศทั่วๆ กัน ก็ถือว่ามันจะธรรมดา ไอ้เวทนี่ก็ น้องสียังบ่ได้แล้ว ไอ้เวทหลักอกหลักออกแล้ว เออ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ฝีมือนี่ <laughs> เบ็ดนี่ทำงานตลอด
เบ็ดทำงาน
เอ๊ะ ใส่กี่หลังนี่
60 ก้า
60
เหลือหั้น 20 นี่ เออ 60
แขวนคนลุก เดี๋ยวรอของก้อนกำ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันละ
มันเจ๊า มันดึก มันไปกิน
เออ เอาไปอย่างเนาะ เก็บบรรยากาศมันพอกำเนิด
ว่าได้
สุดยอดครับ นี่ก็ต้องขอบคุณนะครับ ปี้อุไรวรรณหรือปี้วันของทีมงานเรานะครับ ของน้องๆ นะครับ ก็สนับสนุนเต็นท์มาก็ใช้ประโยชน์ได้เสมอนะครับนี่ ที่ขาดก็คือเหลือสักสองสามหลังนะครับปี้ <laughs> ยังครบคนแท้ดีแต่ โอ้ สะดวกสบายนะครับ นี่นะครับ ใช้ประโยชน์ได้ตลอดนะครับ กันน้ำกันฝนได้ กางก็ง่าย โอ้ สุดยอด ในเต็นท์นี้มาได้ โอ้ มีประโยชน์กับทีมงานขนาดนั้นนะครับ คนหลัง คนหลัง อุ้ยหลังเนาะ ขาดสีเขาได้หมดนะครับ ขาดไอ้กร พิษก็มานอก คุณน้ำพริกเขาก็ยังบ่ได้เตื้อนะครับ เต็นท์หลังนี้นะ เดี๋ยวเปิ้นถึงสนับสนุนมาเรื่อยๆ นะครับ ต้องขอบคุณจะนักนะครับ
โล่งสบายอะ
ให้เวลานอนสองคนสบายปากอะ แต่ขอนอนคนเดียว คือก่อนนอนหลุมจั้นหลุม มีสองจั้นเนาะ คอนโด <laughs> ก่อนมันขุน
สองจั้นเดี๋ยวก่อน
ดู ยังหลัว นอนผ้าห่มว่ะ ผ้าปูว่ะ ผ้าซาวเป็ด โอ้ นี่ก็ตี 3 แล้วนะครับ เนอะ ก่อนก็ยังบ่มาเตื้อนะครับ จะได้ก็ฝากไอ้เวทแล้วนะครับ ว่าให้แกส่งคลิปมากำเนาะ ตอนไปใจเบ็ดนะครับ นี่นะครับ ในบรรยากาศยามค่ำคืนนะ คอยติดตามนะครับ ที่เซียนเวทเปิ้นนั้นไปใจเบ็ดนะครับ บางครั้งบางทีมันถ่ายคลิปมันก็บ่สะดวก มันอาจจะมืดกันหน่อยนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ แต่น้อยก็ได้บรรยากาศนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันพุธนะครับ ถ้าพอไอ้เวทเปิ้นส่งคลิปมานะครับ เราจะลงไปเลยนะครับ ในต่อจากคลิปแล้วก็เปิ้นจะสรุปจะได้ประมาณกี่ตัวกี่ตัวนะครับ โอเคครับ
อู้ด้วยกันนั่น หับสนใบ